สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ กับครูพรจตุพรอาจวาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการหาพจน์ทั่วไปนะคะ สามารถทำได้อย่างไรบ้างค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักความหมายของการหาพจน์ทั่วไปกันค่ะ ซึ่งการหาพจน์ทั่วไปของลำดับก็คือ การเขียนแสดงพจน์ทั่วไป an ในรูปที่มี n เป็นตัวแปรนะคะ โดยทั่วไปนักเรียนต้องสังเกตความสัมพันธ์ของพจน์ต่างๆก่อน แล้วก็สังเกตความสัมพันธ์ระหว่างพจน์กับลำดับที่โจทย์กำหนดให้ด้วยนะคะ เพื่อสามารถทำให้การหาพจน์ทั่วไปนั้นง่ายขึ้น เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ให้หาพจน์ทั่วไปของลำดับ -1 2 -3 4 -5 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาพิจารณาทีละพจน์นะคะ พจน์แรกนะคะก็คือพจน์ a1 เนี่ยก็คือ -1 ซึ่ง -1 ของเรานั้นเราสามารถเขียนแจกแจงเป็น 1 คูณกับ -1 ยกกำลัง 1 ได้ ต้องไหมคะ เนื่องจาก เราสังเกตเห็นแล้วว่า พจน์ถัดไปก็คือ a2 เนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในรูป 2 คูณกับ -1 ยกกำลัง 2 ได้นะคะ ซึ่ง -1 ยกกำลัง 2 เป็นเลขคู่เนาะ ก็จะไม่ติดลบ ต่อไปพจน์ a3 หรือพจน์ที่3เนี่ยก็คือ -3 ดังนั้น เราสามารถแยกเขียนเป็น 3 คูณกับ -1 ยกกำลัง 3 พจน์ที่ 4 เราก็สามารถเขียน 4 เนี่ยให้อยู่ในรูป 4 คูณ -1 ยกกำลัง 4 และตัวสุดท้ายนะคะพจน์ที่ 5 เราสามารถเขียน -5 ให้อยู่ในรูป 5 คูณกับ -1 ยกกำลัง 5 จะสังเกตเห็นว่าพจน์ที่ 1 นะคะ a1 ตัวแรกก็เป็น 1 พจน์ที่ 2 เป็น 2 พจน์ที่ 3 เป็น 3 พจน์ที่ 4 เป็น 4 พจน์ที่ 5 เป็น 5 เช่นเดียวกับตัวเลข 1 ยกกำลังนะคะ ก็เป็น 1 2 3 4 5 ดังนั้นเวลาเราจะเขียนพจน์ทั่วไปหรือก็คือ an เราก็เลยจะได้ n คูณกับ -1 ยกกำลัง n นั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้ n นะคะเป็นสมาชิกของ 1 2 3 4 5 นั่นเองค่ะ เพื่อความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ให้หาพจน์ทั่วไปของลำดับ 3 8 13 18 เราก็มาพิจารณากันทีละพจน์เหมือนเดิมนะคะ โดยพจน์ที่ 1 ก็คือ 3 a1 ก็คือ 3 พจน์ที่ 2 a2 ก็คือ 8 พจน์ที่ 1 มี 3 ก็เลยลองเขียนเป็น 3 บวกกับ 5 ได้ 8 พจน์ที่ 3 a3 เป็น 13 ก็ได้ 3 บวกกับ 5 ทีนี้ 5 คูณ 2 เป็น 10 บวก 3 ได้ 8 ดังนั้นพจน์ที่ 4 ก็เลยสามารถเขียนในความสัมพันธ์ของ 18 ได้เป็น 3 บวกกับ 5 คูณ 3 นะคะดังนั้นมีจุดๆๆก็คือพจน์ถัดไปถัดไปนะพจน์ที่ n หรือ an ของเรามันก็ย่อมเขียนให้อยู่ในรูปของ 3 บวกกับ 5 คูณกับอะไรสักตัวหนึ่งทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าในพจน์ที่2เนี่ยเราได้ตรงนี้เป็นเลข 1 ในพจน์ที่ 3 เราได้ตรงนี้เป็นเลข 2 แล้วก็ในพจน์ที่ 4 ตรงนี้เป็นเลข 3 นะคะ ซึ่งในพจน์ที่ n หรือ an เนี่ยเราก็เลยจะได้ n ลบ1นั่นเองค่ะ ดังนั้น
an เท่ากับ3บวก5คูณกับ n ลบ1นะคะ เมื่อ n เป็นสมาชิกของ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆค่ะ
มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ให้หาพจน์ทั่วไปของลำดับ 1 2 3 5 8 13 นะคะ พิจารณาทีละพจน์เหมือนกันค่ะ พจน์ที่ 1 a1 คือเลข 1 พจน์ที่ 2 นะคะ ดูความสัมพันธ์นะคะ เลข 2 พจน์ที่ 3 นะคะ คือเลข 3 ทีนี้เราลองเปรียบเทียบนะคะ แต่ละพจน์นะคะ เลข3มาเกิดจากพจน์ที่ 1 กับพจน์ที่ 2 บวกกันใช่ไหมคะนะตัวต่อไป a4 นะคะ ก็ย่อมเกิดจาก พจน์ที่ 2 บวกพจน์ที่ 3 ซึ่งจะได้ 5 ถูกไหมคะ a5 ก็คือ 8 เกิดจากพจน์ที่ 3 บวกพจน์ที่ 4 a6 เท่ากับ 13 เกิดจากพจน์ที่ 4 บวกพจน์ที่ 5 นะคะ คือพจน์ก่อนหน้า 2 พจน์บวกกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยจะเขียน ในรูปของ an ได้เป็น an เท่ากับ a n ลบ2บวก an ลบ1คือพจน์ก่อนหน้า 2 พจน์บวกกันนั่นเองนะคะ เมื่อ n เป็น 3 4 5 6 นะคะ โอเค ตัวอย่างนะคะที่ 4 ให้หาพจน์ทั่วไปของลำดับ 9 99 999 9,999 ความสัมพันธ์เป็นเลข 9 หมดเลยใช่ไหมคะ ดังนี้เรามาดูซิว่าเราจะเขียน an ได้เป็นอย่างไรนะคะ พิจารณาทีละพจน์เนาะ พจน์แรก a1 คือ 9 เอ๊ะ 9 เกิดจาก 10 ลบ 1 ใช่ไหมคะ ต่อไป a2 ก็คือ 99 99 เกิดจาก 100 ลบ 1 ในเมื่อพจน์แรกเป็น 10 ลองทำ 100 ให้เป็น 10 ก็คือ 10 ยกกำลัง 2 พจน์ที่ 3 คือ 999 เอ๊ะก็คือ 1,000 ลบ 1 ถูกไหมคะ ซึ่ง 1,000 ก็คือ 10 ยกกำลัง 3 A4 หรือพจน์ที่ 4 ก็คือ 9,999 ก็คือ 10,000 ลบ 1 ดังนั้นก็เลยเป็น 10 ยกกำลัง 4 ลบ 1 สังเกตเห็นว่านะคะมันคือ 10 ยกกำลังต่างๆลบ 1 ซึ่งกำลังต่างๆขึ้นอยู่กับค่า a ตัวนั้นถูกไหมคะ ดังนั้น พจน์ที่ n เหลือคือ an จึงได้ 10 ยกกำลัง n ลบ 1 นะคะ ได้ an เป็นแบบนี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาพจน์ทั่วไปนะคะ สิ่งที่ครูจะฝากไว้นะคะ คือนักเรียนจะต้องฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ เพื่อการสังเกตความสัมพันธ์ของมันนะคะ แล้วนักเรียนจะหาพจน์ทั่วไปได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอสวัสดีค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ